ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่ไม่ประสงค์เอ่ยนาม เมตตาคะแนนให้กับน้องใบบัวและแม่ใบเตยตอน 20:34 น.ค่ะ ตอนนี้แม่ควานขออนุญาตทำเป็นคลิปเพื่อป้อนให้กับน้องช้างทั้งสองเชือก จำนวน500คะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาขออนุญาตมอบผลไม้ให้12ตะกร้านะคะ ครอบครัวน้องใบบัวก็ขอกล่าวคำอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีที่เมตตาจำนวน500คะแนนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขออนุญาตทำการป้อนให้กับน้องๆช้างเลยนะคะแม่ควานขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะ ขอมอบให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีที่ ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะจำนวน12ตะกร้าค่ะ
ให้ใบบัวห้าให้แม่เตยเจ็ด
ขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญใจดีที่เมตตาหนูน้อยนะคะก่อนนอน ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ก้าวหน้าก้าวไกลร่ำรวยเงินทองค่ะ
เลี้ยง
ใบบัวใบเตยหิวมากนะคะขอขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อใจบุญด้วยนะคะ สุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าขอบคุณที่เมตตาค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ